ป๊าดโธ่ แหนี่แม่
อันนี้สิถ่ายคนดอกเนี่ย
เอ้า ป๊าดโธ่ เจ้าเฮ็ดได้มาเอาได้ครับเจ้ เอาอยู่เฮอบ่ครับ
อยู่ในน้ำ
ป๊าดโธ่ มันเป็นหลุมบ่ มีแต่ปลากระแยงแถวบ้านนี้ เฮ็ดจั่งใดล่ะ ตุ้มไปใส่ไผ เอ้ย เบิ่งครับ มีแต่ปลากระแยงอย่างเดียว แหนี่มาโพดแท้พ่อ
มันแหหมาน
มันคืออยู่แท้พ่อ ปลา ป๊าด แหปลากระแยง
เมียสิค้านแล้วนี่
ปลากระแยงล้วนๆ พี่น้อง ปลากระแยงน้อย ทั้งปลาขาว เฮ็ดจั่งใดเอาล่ะครับนี่
ว่าหยัง
คือว่า
หว่านห้าวซื่อเหรอครับ
หว่านห้าวซื่อๆ เนี่ย
แม่น
ป๊าด แหพวกนี้ซื้อมาจักบาทละนี่
200 ครับ
ซื้ออยู่ไสครับ
ซื้อบ้านแดงครับ
แหบ้านแดง
ครับ
เอ้า พ่อได้ตุ้มบ่ ตุ้มเอาเฮอะเอาหยังบ่
บ่
หว่านห้าวซื่อๆ เนี่ย
ซื่อนี่ล่ะ
พี่น้อง หว่านห้าวลงซื่อๆ มาถืกคักถืกแน่พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่ง ป๊าด พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่ง ปลากระแยงล้วนๆ ปลากระแยงน้อยนี่พี่น้องนี่
จะสั้นออกกัน
โอ้ย ปักมือ <laughs> อาจารย์เนี่ย แต่ว่าแหเราไปหมานปลากระแยงอีหลีครับ
โอ้ แหเส้นเดียวเนาะ
แหเส้นเดียวบ่
เส้นเจ็ดครับ
โอ้ อันนี้เขาเอิ้นแหปลากระแยง เอา
เขาค้านคั่ว
โอ้
บ่ได้คั่วยากนี่ปลาเนี่ย
ปลากระแยงบ่ได้คั่วดอก
ป๊าด อีพ่อ
ยากนี่เห็นบ่นี่
จากนี้ไปฮอดเที่ยงเล่นกันเลยบ่ บ่แล้ว เอ้า <laughs> แล้วบ่พ่อ จากนี้ไปเที่ยงนี่
แล้ว แล้ว แล้ว
เอา
ตีออกนี่ก็แล้วตัวนี้
เออ พื้อออกซะ ใส่ มันจะได้เห็นอันตีนมันไหม มันเลยบ่ทันได้นั่น สั่นตีนออกจักหน่อย ว่า
เอาอีกบาดเดียวเนี่ย
ปื๊ด
ขนาดว่าบ่ถือนี่
ใส่ละหาเหล็ก ใส่ตีนมันอยู่ไส ว่า
นี่ล่ะอยู่นี่
สั่นลงตะเกียบบาดเดียว สั่นลงแต่พ่อ อ้าว พี่น้องเดี๋ยว
ปลาน้ำเหือนี่
ปลามัน
ตึก พ่อตึกลงวันใดวะหั่น
นี่
มันเป็นหลุมบ่
แม่น ตึกหลุม มันเป็นไม้
อ๋อ
งาไม้
ปลายไม้แล้ว ปลายไม้
มันเป็นงาไม้แม่ก็เลยดึกลงไปซื่อ
เอาเดี๋ยวเอาไม้ออกบ่ เอาไม้ขึ้นบ่
ปลากระแยง
ไม้ผมดึกขึ้นมาฟังกันน่ะ
เตี้ย โอ้ ก็บ่ได้หลายแต่ไม้ก็บ่ได้หลายบ่
ก็มักกินอยู่ปลา
ปาด โอ้ ก็สุดก็แซ่บกับมันอยู่นี่แหละครับนี่
เฮ็ดหม่ำ
เออ เอาหม่ำปลากระแยงนี่บ่ครับ
แม่นครับผม
สุดเท่านั้นบ่ โอ้ ผมบ่เคยกินเลย
โอ้ย ว่าเอาขึ้นมา น้องที่ปลดไว้
ขอลาล่ะ โอ้ย
ดึกลงมาคอแล้วนะ
เด้อ เฮ็ดได้เลยบัดนี้ ถืกหลายๆ ก็เอายากพี่น้องเอ้ย มันปลดยากพี่น้อง ว่าหยังดอก
พี่น้อง พี่น้องมา
เอาอันนี้สั่นดอกซะอย่างเจ้า เจ้ายกขึ้นก่อน เอาอันสั่นพี่ซื่อๆ ลงไหม เออ สั่นสิผมลงจักบาดแหน่ มันสิคูอยู่ลงจักหน่อยอยู่เด้ เออ เอา เออ
ของใหม่
เดี๋ยวผมดึงใส่ เอาพี่ออกได้ไหม พี่ออกกว้างๆ
ปลดยากแท้เด้ ปลากระแยงนี่มันธรรมดาเด้
มันบ่ออกดอกมันนั่น มัดกันแล้วนะ
มันฟันกันเลย
เจ้าไปเฮ็ดมันฟันไปเลย เอาน้อยๆ ตัว
เอา โอ้ย บ่ได้ละบัดนี้พ่อ มันจะขาดบ่แผบฟุ้งเอาเด้อ ผมเอาซอย ถืกคักถืกเนี่ย อีพ่ออีแม่ผม เนี่ยล่ะ